ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ จอมพาเที่ยวดูที่วันนี้แวะเวียนพาคุณลูกค้าเข้ามาดูที่ดินแนวบ้านสวนอีกครั้งหนึ่งเป็นที่ดินจัดสรรบ้านสวนคลองสิบหนองเสือ แต่ว่าตอนนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูอีกวิวหนึ่งต้องเรียกว่าเป็นวิวดีงามมากค่ะนะคะ ตรงนี้คือพิกัดบ้านสวนคลองสิบหนองเสือแต่ว่าเป็นที่ดิน Zone A ของเรา ที่ดิน Zone A ของเราดีงามมากค่ะนะคะ ปกติจะพาคุณลูกค้าดูแต่ด้านหน้าเนาะเป็นถนนด้านหน้า ตอนนี้พามาดูวิวด้านหลังค่ะ เป็นบึงน้ำสวยงามแบบนี้ค่ะยิ่งช่วงเย็นค่ะ ช่วงเย็นนี้สีสันตะวันตกก็คือต้องเรียกว่างามมากค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ที่ดินบ้านสวนคลองสิบหนองเสือ มีขนาด หกสิบสองจุดห้า ตารางวา ราคา เก้าแสน บาท ตอนนี้มีอีกเพียงไม่กี่แปลงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ตอนนี้จอมมาบอกข่าวดีคือว่าเรามีโปรโมชั่นส่งท้ายปีเนาะ โปรโมชั่นส่งท้ายปีของเราเดือน สิบสอง สิบสอง นี้ค่ะนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถวางดาวเริ่มต้นขั้นต่ำได้เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ย้ำค่ะ โปรโมชั่น สิบสอง สิบสอง เดือนธันวานี้ โปรโมชั่นท้ายปีดีเวอร์ดีงาม คุณลูกค้าสามารถวางดาวเริ่มต้นได้ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อที่ดินขนาด หกสิบสองจุดห้า ตารางวา คุณลูกค้าจะซื้อแปลงเดียวหรือว่า สองแปลงก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะเนาะเพราะว่าเรามีแปลงที่ว่างๆติดกันอยู่ก็มีค่ะนะคะ ถือว่าดีงามมากชุดนี้เป็นที่ดินจัดสรรสมบูรณ์แบบไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลง ด้านหน้าแปลงก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะด้านหน้าแปลงจะเป็นถนนคอนกรีตกว้างถึง เก้า เมตร ถือว่าดีงามมากมีความพร้อมมากแล้วก็มีเพื่อนบ้านแล้ว วันนี้จอมเน้นพาคุณลูกค้ามาดูด้านหลังแปลง เพราะว่าเเป็นวิวน้ำเป็นวิวบึงน้ำแบบนี้ค่ะนะคะ สวยงามดีงามมากค่ะนะคะเพราะปกติเนี่ยจะไม่ค่อยได้พาคุณลูกค้ามาดูด้านหลังนะจะดูแต่ด้านหน้าก็เห็นแต่ถนน เห็นแต่เสาไฟฟ้าเนาะแต่ว่าด้านหลังแปลงนะคะถ้าคุณลูกค้าซื้อที่ดินตรงนี้ปลูกสร้างบ้านทำบ้านสักประมาณแบบบ้านสองชั้นเนาะระเบียงด้านหลังบ้านนะคะคุณลูกค้าค่ะจะเห็นวิวบึงน้ำแบบนี้ค่ะนะคะเพราะว่าบึงน้ำนี้ติดกับที่ดินของเราค่ะ ต้องเรียกว่าสีสันสวยงามมากช่วงเย็นยิ่งสวยค่ะ อากาศดีมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่นี่คือบ้านสวนคลองสิบหนองเสือ ประมาณช่วงกมที่ ห้าจุดห้า ค่ะนะคะ ต้องเรียกว่าเป็นบ้านสวนใกล้เมืองธรรมชาติใกล้กรุงอีกชุดหนึ่งค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะคะ แปลงหนึ่ง เก้าแสน บาท หกสิบสองจุดห้า ตารางวา โปรโมชั่นดีงามเดือนธันวานี้คือคุณลูกค้าสามารถดาวเริ่มต้นขั้นต่ำได้เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตารางวา แล้วก็จับจอง Zone A แบบนี้ค่ะ จะได้วิวดีๆ ด้านหลังแปลงเป็นบึงน้ำแบบนี้ค่ะ ต้องเรียกว่าฮวงจุ้ยดีงามมาก ร่มเย็นเป็นสุขค่ะคุณลูกค้าค่ะ อันนี้คือด้านหลังแปลง Zone A บ้านสวนคลองสิบหนองเสือดีงามมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ นัดหมายดูแปลงที่ดิน ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า